เออ
มันชื่ออยู่ข้างหน้ามันชื่ออยู่ข้างหน้าใช่ปะ
ลงไปลงไปลงลงลงไปส่องมันไปยิงแม่งเลย
มันขึ้นมามันขึ้นแล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออสัตว์
<chuckles>
เออเออ
อุ้ย
เออเออ
อืม
เออ เออ
เฮ้ย
สัตว์ชาร์จหลอกเหรอไอ้สัตว์มึงรู้จักเจนเนอร์น้อยไป
อืม <chuckles>
เออไอ้สัตว์
<chuckles> อืมอืม
เออมึงรู้จักเจนเนอร์น้อยไป
<chuckles>
เออเจนเนอร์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 ว่าไงเจนเนอร์ว่าไงจุ๊บ
อืม
เออไอ้สัตว์มึงลำหมอมึงลำหมอมึง
<chuckles> <chuckles>
บาซูก้า เออยิงมันเออมึงรู้จักไหม
อืม อืม
ศาสตร์
ไหม เออ
<laughs> เป็นไงล่ะ
สัตว์ เออมึงรู้จักเจนเนอร์จะแล้วโธ่
<laughs>
แล้วตัวแบบของจริง
นี่ อย่ามาเก่งกับกูนอีปะทอง
<chuckles>
เออรู้จักเจนเนอร์น้อยไปเป็นไงล่ะ
<chuckles> รู้จักจะได้แล้วป่ะให้กับสองสองเต็ปหนึ่งไงรู้จักเปล่า <chuckles>
เออรู้จักเข้าเจนเนอร์
เออ